สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้านี้คุณตาวิถีไทยกับพามาชม ต้นคล้าอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะที่มีความด่าง ต้นนี้ด่างนี่นี่นี่ด่าง สวยงามเห็นไหมนี่ต้นอื่นก็ด่างคือกันท่านผู้ชมเลย <laughs> อยู่ที่สายพันธุ์ของเขาเนาะนี่นี่นี่ อันนี้คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย อันนี้คือคล้าพลอยไพรินท่านผู้ชมเอ้ยนี่นี่ สวยๆงามๆเห็นไหมนี่นี่ ต้นคล้าก็มีหลายชนิดหลายเผ่าหลายพันธุ์เนาะ ก็ล้วนแล้วแต่มีความสวยสดงดงาม เวลาที่เอามาปลูกไว้ นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้วนี่ ยังเป็นไม้ประดับสวยงามอีกนะ ดูสินี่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 ป้าที่โถคุณตาวิถีไทย ต้นนี้บ่คือยาวสูงสลูดขึ้นมาแท้เพิ่นว่า มันอยู่ในโฮมท่านผู้ชมนี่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  อยู่ใต้สแลมและก็ใต้ต้นมะยงชิดเนาะและก็ใต้ต้นฝรั่งมะนาวพร้อมอยู่ แสดงว่าลักษณะอุปนิสัยนี่ชอบความร่มรื่น เออบ่มักแดดแดด แต่ว่าตอนกลางวันเนี่ยสิมีแดดสิมีแดดอยู่รำไรรำไรเนาะแดดจากสแลมลงมาอยู่ ร้อนอยู่ อ่า เป็นไม้ประดับสวยงาม ประการที่สาม เป็นไม้ฟอกอากาศ เวลาที่เรา อ่าเรียนในสมัยประถมศึกษาเนาะวิทยาศาสตร์เบื้องต้น คุณครูก็สิบอกว่า ลูกๆนักเรียน ต้นไม้ใบหญ้าแต่ละชนิดนี่ อ่าก็ล้วนแล้วแต่คลายออกซิเจน ในเวลากลางวัน ส่วนในเวลากลางคืน ก็คลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเนาะ ทำให้เฮานี่ได้บรรยากาศที่สดชื่น ถ้ามีออกซิเจนบ่อนใด โดยเฉพาะต้น คล้าพลอยไพลิน นี่ตรงนั้นกำลังออกดอกแทงช่อดอกออกมาเห็นบ่ท่านผู้ชม นั่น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 นี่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 กำลังแทงช่อดอกออกมานะ สวยงาม นี่นี่ อ่า ประการต่อมา คุณครู ในช่วงที่สอน ศิลปะศึกษาโอ้มีดอกนะท่านผู้ชมนะมีดอกมีดอก ในช่วงที่สอนศิลปะศึกษาเนาะ กะสิเอาเข้ามาให้นักเรียนได้วาดได้ระบายสีนะได้วาดได้ระบายสี บอกลูกๆนักเรียนว่าวันนี้ครูจะให้พวกเธอวาดและ ระบายสีต้นคล้าพลอยไพรินอ้าว เอากระดาษดินสอขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงถัดจากนี้ไปว่าสันป่า นักเรียนนี่มักขนาด ถ้าพูดถึงวิชาศิลปะศึกษาเนี่ย เพราะว่ามันโบเบื่อนะมันได้ตวัดปลายภูกันได้ตวัดปลายดินสออชอบเป็นวิชาที่ชอบมาก <laughs> มาในระดับมหาลัย ในระดับมหาลัยนี่ อาจารย์ก็สิมอบหมายให้นิสิตนักศึกษาบอกว่าเอาละ ในช่วงสัปดาห์นี้ เอกพฤกษศาสตร์นะเรียนมหาลัยรุ่น ก็บอกว่าในสัปดาห์นี้อาจารย์จะให้พวกเธอไปหาข้อมูล เกี่ยวกับต้นคล้าพลอยไพรินนะ ป้านักเรียนนี้ถ้าพูดถึงว่าค้นคว้ารวบรวมข้อมูลนี่มักสืบค้นเพราะว่ามันอินเทอร์เน็ตกับมือถือนี่มันอยู่ใกล้กันอยู่แล้วเนาะแค่ใช้มือกดกิ๊ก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 ไปค้นหาและก็ไปหาในหนังสือแน่ในห้องสมุดแน่เนาะเอามารวบรวม จากที่มีอาจจะมีนักปราชญ์หรือว่าหนังสืออะไรที่รวบรวมเกี่ยวกับคล้าพลอยไพลินไว้นี่ก็ไปรวบรวมมานะ เอามา ไม่ว่าสิเป็นประวัติความเป็นมาว่าใครเป็นคนตั้งชื่อพลอยไพรินนะที่แรกพุ เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนเป็นของประเทศไทยหรือเปล่าหรือเป็นของต่างประเทศ ถ้าเป็นของต่างประเทศต้องมีชื่อภาษาอังกฤษได้นะชื่อภาษาอังกฤษเออ ชื่อภาษาไทยงามๆเพราะเพราะ ทีนี้เมื่อได้ข้อมูลมาแล้วนี่เอาลงไปใน ไลน์ นะเอาลงไปใน TikTok ในเพจในเว็บไซต์ใน Google อ่าเพื่อที่จะให้คนที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นพลอยไพลินนี่ ไป search หาในโทรศัพท์มือถือก็ได้ในโน้ตบุ๊กก็ได้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้ที่มีอินเทอร์เน็ตนะที่มีอินเทอร์เน็ต อ่าทีนี้ว่าถ้าหากอยากได้ไปปลูกก็ทักเข้ามาแล้วก็บอกว่ามีขายไหมมีจำหน่ายไหมอยากได้ใบด่างๆสวยๆแบบนี้นี่เลือกเอาแบบนี้เด้อนี่นี่นี่เลือกเอาแบบนี้ <laughs> แบบนี้ก็เอานี่นี่แบบนี้ก็เอานะอ่ามันอ้วมันใหญ่มันอ้วก็เลยบ่ด่างมั้งสงสัยนะอืมมีด่างเป็นบางต้นทีนี้ ถ้าหากว่ามีการค้าการขายการจำหน่ายก็แสดงว่าเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ได้นี่เออเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้ เพราะว่าอย่างเพราะว่ามีการซื้อการขาย บางคนนี่ เอาต้นคล้าพลอยไพลินมาเป็นต้นไม้แห่งการสร้างรายได้เพาะปลูกเห็ดเป็นเรือนเพาะชำไปแล้วก็เอามาขายพ่อแม่ลูกเป็นรายได้หลักนะแล้วก็ผสมกับต้นไม้อื่นๆบอกขายแต่เฉพาะพลอยไพลิน คล้าขุนแผนคล้า แววมยุราคล้าใบละพันโอ้หลายๆคล้ามาขายเนาะ เข้าไปอยู่ในหมวดนั้นหลดมีแต่ต้นคล้าเออ และประการต่อมาเป็นต้นไม้แห่งการขอบคุณ หลายๆคน เวลาไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ นะ เอาต้นคล้าพลอยไพลินไปมอบให้เพื่อน วันนี้ผมได้เอาต้นคล้าพลอยไพลินมามอบให้คุณตาคุณยาย ขอบใจหลานๆมากนะจ๊ะ ต้นคล้าพลอยไพลินนี่ได้ยินกิตติศัพท์มานานแล้วมันสวยมันเป็นมงคลไม้ฟอกอากาศสุดยอดมากขอบน้ำใจคุณหลานๆมากนะจ๊ะว่าสั้นเออ คุณยายเพิ่นก็ดีเอาละสำหรับมื้อนี้เนาะ ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและกญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และกระสัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายสำหรับพระเอกของเรื่องในเช้านี้ก็คือคล้าพลอยไพลินไม้มงคลไม้ฟอกอากาศไม้เศรษฐกิจไม้แห่งการเรียนรู้และไม้แห่งการขอบคุณครับ ท่านผู้ชม